สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น episode ที่ สอง ที่เกี่ยวข้องกับการ renovate ชั้น สาม ของ Modern Smile สาขาพัทยา ซึ่งข้างบนเนี่ยเราทำไว้ประมาณ สี่ ห้องบวกกับห้องพักแพทย์ บวกกับห้องเตรียมเครื่องมือนะครับ แล้วก็ห้องเอ็กซเรย์เดี๋ยวเรามาดูเจาะเป็น ส่วนๆ โดยผมจะเน้นในเรื่องเทคนิคมากกว่า อันนี้มาช้าไปนิดนึงเพราะว่าจริงๆมันต้องพื้นเนี่ยมันยังไม่ควรจะวาง คราวนี้ลืมโอเคนะครับ ไม่เป็นไร ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องเออที่อยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการตกแต่งนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูอันแรกเลยก็คือมันก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตามแบบนะครับ สิ่งที่ผมออกแบบเอาไว้ก็คือมันจะมีสอง step เห็นไหมฮะ step หนึ่งเนี่ยจะเป็น ผู้ช่วยเก้าอี้สูงสำหรับการทำงานมันจะได้ไม่ต้องก้มเยอะนะครับ หรือการยืนล้างเครื่องมือหรือล้างมือ มันก็จะ เอออันนี้เป็นไม้โอเค แล้วก็เป็นเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเก้าอี้นั่งสำหรับแพทย์ที่วาง อันนี้ผมก็ลดขนาดเคาน์เตอร์ลงนิดนึง จริงๆเขาดีไซน์มา หกสิบ เซนผมอยากให้ห้องมันกว้างขึ้น ผมก็เลยทำให้มันเหลือแค่ ห้าสิบ เซนพอ นะครับ เพื่อที่ว่า จะได้ห้องกว้างขึ้นอีกนิดนึง จริงๆเคาน์เตอร์ ห้าสิบ เซนก็ถือว่าน่าจะเพียงพอ แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่อยากให้ดูเห็นไหมฮะ ลองดูตรงนี้ดูขนาดของลิ้นชักเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ สิบ สิบ เซน สิบห้า เซน แล้วก็ ยี่สิบ เซน แล้วก็ที่เหลือก็เป็นความสูงของมันที่เหลือทั้งหมดนะครับมันมันก็จะมีอยู่ สาม ระดับคร่าวๆคือ สิบ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ แล้วก็อาจจะประมาณ ยี่สิบห้า อีกอันหนึ่งแล้วแต่ความสูงเคาน์เตอร์นะครับเอ่ออยากให้มาดูพื้นตรงนี้นิดนึง ที่เราลืมโดดข้ามไปก็คือ พื้นตรงนี้เรายกขึ้นมาสูงประมาณ ยี่สิบ เซนเพื่อที่ให้เป็นที่วางระบบของน้ำไฟอะไรหลายๆอย่าง อันนี้ก็จะเป็นท่อลมที่เดินทิ้งเอาไว้มีระบบไฟน้ำน้ำทิ้ง แล้วก็ท่อลมเนาะน้ำดีด้วย คราวนี้ key ของมันก็คืออยู่ที่ความห่างของเคาน์เตอร์กับจุดจุดที่เป็นจุด supply ที่เป็นที่พวกพวกไฟฟ้าต่างๆที่ unit เราจะวางตั้งเนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่เหมาะสมนะครับโอเค คราวนี้ สิ่งที่ผมจะให้ดูก็คือเราก็ต้องกำหนดก่อนเลยนะว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือเราจะต้องเอาหัวคนไข้หรือเท้าคนไข้เนี่ยไปทางไหนนะครับมันมันจะสัมพันธ์กันหมด สมมติว่าผมเอาจุด ข้างเนี้ยเป็นโต๊ะทำงานของแพทย์ เพราะฉะนั้นตัวที่แพทย์ทำงานเนี่ยมันก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะวัดตรงนี้ต้องให้ได้อย่างน้อยประมาณเมตรยี่สิบเพื่อให้เป็นช่องว่างสำหรับผู้ช่วยทันตแพทย์เดินผ่านได้แต่ว่าจะเล็กหน่อย ตรงนี้ก็จะเยอะหน่อยพอเก้าอี้นอนลงมาแล้วเนี่ยเหลือเหลือเนี่ยจะต้องประมาณประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับเพื่อที่มันจะได้แบบทำงานได้สะดวกเวลาแบบเราเอนเก้าอี้มาละแล้วก็พอเราวางนี้ปุ๊บระบบที่สำคัญตอนนี้ก็คือ New Normal ก็คือแอร์จะต้องอยู่ทางฝั่งของหัวคนไข้ตลอดนะครับว่ามันจะต้องเป่าไปทางปลายเท้านะครับแล้วก็เราลองมาดูตรงนี้ระบบที่สำคัญคือจริงๆข้างนอกเนี่ยส่วนใหญ่มันก็แล้วแต่ดีไซเนอร์แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือระบบก็ตรงนี้ก็จะมีระบบการเติมอากาศลงไปด้วยกับดูดออกท่อนี้น่าจะเป็นท่อดูดออกทางนี้แล้วระบบเติมอากาศมันก็จะอยู่ช่วงต้นๆอันนี้เขายังไม่ได้มาเจาะแต่น่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้แล้วก็มาเติมอากาศบวกแอร์เติมอากาศที่กรองจากข้างนอกเข้ามาแล้วเราก็จะมีระบบดูดอากาศทิ้งออกไป ซึ่งก็เป็นการระบบไหลเวียนของอากาศซึ่งตอนนี้สำคัญมากๆสำหรับ New Normal เพื่อที่จะเราจะไม่ใช้ระบบกรองระบบกรองของเราจะมีกรองต่างหากที่เป็นกรองภายในนะครับก็คือใส่ผ่านไส้กรองแต่ว่ามันจะวนเวียนไหมมันก็วนเวียนแต่ว่าเรามีระบบอันนึงก็คือเติมอากาศอยู่แล้วแล้วก็ระบบที่ดูดออกเพราะฉะนั้นอากาศมันจะใหม่อยู่ตลอดถึงแม้ว่าอันนี้จะระบบเครื่องกรองมันจะเป็นระบบที่ที่เป็นแบบ ภายในแบบไหลเวียนนะครับไม่ได้ดูดอากาศข้างนอกเข้ามาก็จริงแต่ว่าเราถือว่าเราใช้เติมแล้วก็ดูดออกแล้วตรงนี้ก็เป็นภายในก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือแอร์หัวคนไข้เนื้อที่ระหว่างเคาน์เตอร์ตรงนี้ประมาณสักเมตรวางลงไปปุ๊บมันก็จะเหลือประมาณเมตรหนึ่งตรงนี้ก็จะประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบแล้วก็อีกอันนึงที่ผมเน้นก็คือพอคนไข้มานะครับเห็นไหมฮะมันจะต้องสัมพันธ์กันหมดคนไข้ลงมาปุ๊บวางของก็จะมีกระจกบานใหญ่ๆเพื่อให้คนไข้แต่งตัว ส่วนหนึ่งจริงๆมันกระจกนิดเดียวมันก็พอได้แล้วแต่ว่าผมต้องการบานใหญ่เพราะว่าผมต้องการให้ขยายห้องให้มันกว้างขึ้นนะครับสมมติถ้าผมดูจากระบบการเช็คก็คือคนไข้เดินเข้ามา ก็สามารถเดินนี่วางของอุ้ยวางของนะครับวางของเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาเขาก็มานั่งเก้าอี้ได้เลยแล้วก็สามารถคุยกับแพทย์ได้ แอร์ก็วิ่งผ่านทางนี้ไปแล้วก็ดูดอากาศเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าดูจาก ergonomic แล้วเนี่ยผมถือว่าอันเนี้ยค่อนข้างโอเคกับระบบ ergonomic ระบบไหลเวียนอากาศคราวนี้เราดูตรงเพดานเห็นไหมฮะเพดานเนี่ยผมจะใช้ไฟเยอะมากเลยก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้เป็นเป็น แอล อี ดี แล้วก็เป็นหลุมลงไปแหละแล้วก็ให้มันสว่างให้ทั่วห้องตรงบริเวณที่เราจะทำงานนะครับเดี๋ยวตรงฝ้าเพดานเนี่ยเราก็จะทำเป็นลวดลายเพื่อให้ดูไม่น่าเบื่อ ก็เดี๋ยวตอนนี้มันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันงาน finishing แล้วเพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบถือว่าเหมาะสมใหญ่พอประมาณนะครับโอเคเดี๋ยวห้องนี้ก็จบแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูอีกห้องหนึ่งซึ่งจริงๆระบบมันจะใกล้เคียงกันเดี๋ยวจริงๆแล้วมันจะมีมีชั้นวางสำหรับ วางอุปกรณ์ของแพทย์นิดๆหน่อยๆเพื่อมันจะได้มาลกกับที่ทำงานวางคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้ได้ นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูอีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเป็นอีกห้องหนึ่งก็ต่อจากห้องเมื่อกี้ซึ่งเป็นห้องเบอร์สี่ผมจะเรียกอันนี้ห้องนี้จะห้องเบอร์สามก็คล้ายๆกันนะครับระบบการวางก็จะเหมือนกันเห็นไหมฮะตัวนี้ที่ทำงานแพทย์ แอร์นะครับระบบอันนี้จะอยู่ปลายเท้าเห็นไหมฮะเหมือนกันเลยกว้างประมาณเมตรกว่าห้องนี้จะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับตรงนี้นอนลงมาก็จะ กว้างประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบดีที่สุดแล้วก็นั่งทำงานตรงนี้ล้างมือได้เลยนะครับเคาน์เตอร์สูงเหมือนกันระบบเดียวกันลองดูเห็นไหมฮะท่อตอนนี้เต็มไปหมดตั้งแต่เรื่องท่อเติมอากาศท่อดูดอากาศออกมันก็จะค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมฮะมีกระจก ลองดู ergonomic ของมันดูนะครับเห็นไหมฮะคนไข้เดิน เดินมา ปึ๊บ วางกระเป๋า ปึ๊บสามารถเปิดแขนออกแล้วเราสามารถคนไข้เดินมานั่งคุยกับแพทย์ได้เลย มีกระจกอยู่ฝั่งนี้เพื่อให้คนไข้สำหรับการ แต่งตัวอะไรก่อนออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วอันที่วัตถุประสงค์อันที่สำคัญก็คือการไม่ให้ห้องมันดูแคบเกินไป ข้างบนก็เป็นระบบไฟ แบบเต็มที่เลยเหมือนกัน ผมก็เพิ่มเต็มที่เลย ตรงนี้เราก็จะปล่อยโล่งเอาไว้ เผื่อเอาไว้สำหรับการถ่ายรูปคนไข้มันก็จะเป็นพื้นขาวๆเดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงเราอาจจะใช้เป็นพื้น เป็นสีเขียวสีอะไรแต่ว่ายังยังเดี๋ยวต้องสรุปกับผู้รับเหมาอีกรอบหนึ่งแต่ก็จะเป็นลักษณะก็คือพื้นเรียบเพื่อเอาไว้สำหรับคนไข้นั่งตรงนี้สังเกตนะฮะมันจะมีที่นั่งตรงนี้เก้าอี้หนึ่งสำหรับผู้ปกครอง นะครับทุกห้องจะมีหลักการเดียวกันคือตรงเนี้ยจะเป็นที่นั่งของผู้ปกครอง นะครับมีเก้าอี้โซฟาสักตัวแล้วก็ผู้คนไข้นั่งเก้าอี้ผู้ปกครองนั่งนี้เรานั่งนี้ก็จะคุยเป็น third party เป็นแบบนี้คุยกัน conversation ได้สามมุมโอเคเพราะฉะนั้นทุกห้องเนี่ยจะเป็นระบบเดียวกันหมดเลยคราวนี้เราจะทะลุมา ทะลุมาทะลุมาห้องนี้ปุ๊บเนี่ย ห้องนี้จะค่อนข้างเล็กจะไม่มีอะไรมันเป็นห้องพักแพทย์ครับเพราะฉะนั้นห้องพักแพทย์เนี่ยก็จะเดินทะลุได้เดินแบบนั่งพักกินข้าวทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับก็เป็นมีโซฟานั่งมีชั้นวางของนิดหน่อยมีโต๊ะทำงานให้แพทย์เวลาว่างจากจากคนไข้นะครับแล้วก็มีโซฟาอาจจะงีบได้กินข้าวได้มีโต๊ะตรงนั้นกินข้าวได้นิดหน่อยอันนี้ในห้องนี้ก็จะไม่มีระบบเรื่องอะไรมากมายก็มีแค่เป็น air condition เฉยๆเราจะไม่ได้เติมอากาศห้องนี้ ห้องนี้อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องตรวจนี่จะห้องค่อนข้างใหญ่ก็เหมือนเดิมฮะถ้าผมดูเคาน์เตอร์แสดงว่าหัวคนไข้อยู่ตรงนี้แอร์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะคนไข้เดินจากฝั่งนี้มานั่งเดินมาเข้าประตูทางนี้เดินมา วางของนั่งเก้าอี้ เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นช่องว่างไว้สำหรับให้ ผู้ปกครองนั่งนะครับแล้วผมก็อาจจะไว้สำหรับถ่ายรูปคนไข้ด้วยนะครับตรงนี้แพทย์ก็นั่งทำงานห้องนี้จะค่อนข้างกว้างลักษณะเดียวกันคือเคาน์เตอร์มีสองระดับ ผมจะไม่ทำระดับเดียวเพราะว่าเพราะว่าระดับของผู้ช่วยเนี่ยมันจะสูงกว่านะฮะก็จะมีนั่งทำงานได้อันนี้ลักษณะใกล้เคียงกันหมดนะครับคราวนี้เรามาดู เดี๋ยวเราจะมาดูด้านนอกกันว่ามันเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ผมจะเดินเข้าชั้นสามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเข้าห้องตรวจทั้งหมดสี่ห้องกับห้องพักแพทย์หนึ่งห้องที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักของที่พักคอยของคนไข้นะครับมีตกแต่งผนังนิดหน่อยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพไปให้ดูว่ามันใกล้เคียงกันแค่ไหนตรงนี้ก็จะเป็นมีนั่งพักได้มีโซฟา เนาะแล้วก็อันอื่นก็ไม่มีอะไรก็จะมีระบบแอร์ก็จะวิ่งอย่างนี้มาแล้วก็มีระบบดูดอากาศเติมอากาศเหมือนกันในห้องพักคอยตรงนี้แล้วก็จะมีระบบดูดอากาศออกเข้าออกเพราะฉะนั้นอากาศจะใหม่ตลอดจะไม่มีการหมุนเวียนเหมือนอย่างคลินิกสมัยเก่าเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็น New Normal เราก็จะเติมอากาศใหม่ที่ผ่านการกรองแล้วเติมเข้ามาแล้วก็ดูดอากาศเก่าออกส่วนแอร์ก็มีการกรองอากาศอยู่ในตัวแล้วก็จะมีเครื่องฟอกอากาศอยู่ข้างนอกเพื่อสุขอนามัยของผู้ที่นั่งอยู่ตรงนี้นานๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นออกมาเรามาดูตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นห้องเอ็กซเรย์ มันก็จะเป็นห้องเอ็กซเรย์ว่าเราจะเป็นห้องเอ็กซเรย์ก็เราก็เตรียมไว้ตรงนี้เราก็จะดีไซน์ไว้ผนังปูนเป็นที่เป็นอิฐแดงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเสริมด้วยแผ่นแผ่นกันรังสีของของ เอส ซี จี ที่อยู่ด้านในเป็นคล้ายๆยิปซัมแต่ว่าเป็นยิปซัมที่ผสมแผ่นกันรังสี X นะครับแผ่นแล้วก็กันไว้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเครื่อง โอ พี จี เข้ามาอันนี้เป็นเครื่องห้องเอ็กซเรย์พอเรามาดูตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันเป็นห้อง บริเวณที่คนไข้จะแปรงฟันนะครับก็ห้องน้ำสองห้องตรงนี้ก็จะเตรียมแปรงฟันทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะไม่ไม่ค่อยมีแอร์จะเป็นภายนอกนะครับเพราะว่าเราจะตัดตอนอ่างั้นตรงนี้ก็จะเป็นก็กุผนังอะไรตกแต่งธรรมดานะครับเพื่อให้มันแล้วเดี๋ยวนี้เราน่าจะมีฉากกั้นเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ ฉากกั้นเพื่อไม่ให้เห็นตรงนี้นะครับอ่าถัดมาลองคราวนี้พอเรามาปุ๊บด้านหลังผมก็จะเตรียมช่องช่อง ส่งของเอาไว้ไว้สำหรับส่งของเพราะเดี๋ยวชั้นสี่เราจะไว้เก็บของด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องซักซักล้างเอ่อเก็บเครื่องมือเตรียมเครื่องมือวาง autoclave อะไรหลายๆอย่างเราจะมีทั้งสองชั้นเลยเรามีชั้นนี้กับชั้นชั้นสองอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเราก็จะแบบอาจจะแบบแยกกันนิดหน่อยเดี๋ยวดูก่อนว่าไม่แน่ใจว่ามันจะไปในทางไหนนะครับก็ก็เป็นเท่านี้นะครับใช้ระบบเดี๋ยวเติมอากาศแล้วก็เปิดพัดลมเอาก็จะเป็น Open Air เราไม่ได้ติดแอร์ นะครับก็เหมือนเดิมห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ได้ยินเสียงก็คือห้องปั๊มลมก็ยังอยู่ที่เดิมตรงนี้ก็จะปิดไปเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องเดาออกนิดหน่อยเพื่อให้มันโล่งส่วนนั้นอื่นตรงนี้จริงๆในงานเฟอร์เดี๋ยวต้องเก็บงานทีหลังก็คือจะต้องมีงานเก็บเพื่อให้มันเรียบร้อยตรงนี้ก็จะเป็นที่ชงกาแฟ ที่ชงกาแฟที่ดื่มน้ำวางตู้เย็นเป็นคล้ายๆ coffee bar เล็กๆอยู่ตรงนี้อยู่ด้านนอกคนจะต้องเดินออกมาจากข้างนอกแล้วก็มามาชงตรงนี้เอานะครับตรงนี้เราวางแผนไว้ก็คือเดี๋ยวเราก็เอาไว้ปิดประกาศเอ๊ะไม่ใช่แผ่นนี้โทษทีแผ่นนี้ครับเอาไว้ปิดประกาศอะไรบางทีคนไข้มายืนดูมายืนอ่าน นะครับส่วน วันนี้เนี่ยงานเฟอร์เนี่ยมันมันมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวคิดว่าอีกสักหลังปีใหม่อีกสักกลางเดือนมกราก็เดี๋ยวจะเราจะมาทำอีกครั้งหนึ่งเรื่องตอนนั้นก็น่าจะประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละน่าจะลองเห็นภาพเดี๋ยววันนี้เราเราผมจะ insert ภาพไปนะครับว่าตอนนี้เราทำแล้วตัวความฝันเราเป็นแค่ไหนสิ่งที่ที่ผมทำคลิปขึ้นมาเนี่ยเพื่อผมต้องการให้ดูแบบในแนวเทคนิคกว้างๆจริงๆไม่ได้ตั้งใจให้ดูเรื่องความสวยงามต้องการให้ดูว่าท่อน้ำท่อไฟวางขนาดความกว้างเท่าไหร่การ ergonomic ของของการเซตการวางอุปกรณ์เคาน์เตอร์ทำงานอะไรเงี้ยเราควรจะเซตยังไงถึงจะเหมาะสมเพราะว่าอันนี้ก็ปรับปรุงมาก็ยี่สิบปีละก็คิดว่าอันเนี้ยน่าจะดีเพราะว่าครั้งนี้ผมดูเองอันอื่นบางครั้งสาขาอื่นบางทีเนี่ยผมไม่ได้ดูเองบางทีมันก็พลาดไปแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างดูเองเยอะก็เลยคิดว่าน่าจะมีความผิดพลาดน้อยที่สุดดูนะครับพื้นเห็นไหมฮะ เราก็เนี่ยยกขึ้นมา ยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นทำ slope อะไรได้ปกติเพราะฉะนั้นอย่างเราทำงานบนชั้นสามบนห้องแถวธรรมดามันจะไม่มีการเตรียมอะไรไว้เราก็อาศัยเรื่องการยกพื้นขึ้นมาเป็นหลักก็แล้วก็ทำให้มันสามารถวางระบบเหมือนกับฝังอยู่ในใต้ใต้พื้นได้แบบเนียนแล้วก็เรียบร้อยทุกอย่างก็ถือว่าโอเคถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนว่าวันนี้มันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอีกเดือนนึงเรามาเจอกันว่ามันผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราดูซิว่ามันจะเป็นเหมือนจริงอย่างที่ผมแจ้งหรือไม่โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ